สบายดีท่านผู้ส้มมานี่าเมิ่บงเกี่ยวกับข้าวข้าน้ำมันเอสซังที่ว่าเป็นข้าวข้าวดีอีกข้าวข้าหนึ่งที่จะนําเสนอให้ท่านผู้ส้มนะครับผู้ในเมือนี้จะสหรับเรื่องน้ํามันอีกเส้นเคยท่านผู้ส้มน้ํามันนี่ก็ถือว่าให้กับผู้เราว่ามันยุ่งยากมันขาดมันแคนความไม้ขาดแค้นอย๋ยนี้ก็จนว่าบบมีใสซมันกับโบแมนแบบนั่นดอกมีไอยู่แต่ว่ามันกับโบปกติแล้วก็ราคาน้ํามันนี่ก็ยังคงแบบว่า ขึ้นๆล,ล,ล,ล่ลงๆคืนๆนุ่งร่องๆอยู่ประมาณนั้นท่านผู้ชมส่วนใหญ่มันจะขึ้นแต่ว่าเมื่อวานนี้ห้องก็นะครับขูบ่ข่าวว่ามีการปรับราคาน้ำมันลงเหตุผลหลายคนก็มีความดีใจสน,นั้นมันก็นเป็นจุดดีให้สําหรับผู้ที่ดํารงชีวิตโดยเฉพาะแม่ผู้ที่มีได้ครับหน่อยนี่ถ้าหากว่าบบมีน้ามันนี่แน่นอนแห้งบ่ได้ไปเวียไปงานเงินกกสิบ่ได้ทาย,ทยเดือนมากอะมีหนีเขามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนจสีซีามันกาลําบากในการดํารงชีวิตได้โดยเฉพาะแม่ผู้ที่ว่า ออกมาจากต่างแคว้งเขามาอยู่ในตัวเมืองใหญ่เพื่ออาศัยหาเงินหาค้าเรียงขอบรัวเพื่อเหตุแห่งเศรษฐกิจขอบรัว้วมีการดีขืนแน่นอนการมาต่างแขวงบางคนกับบ่มีเฮือนซ่านบางคนกับบริยุทธ์น้ำพีนพ่น้องพี่น้องแต่ว่าด้วยส่วนใหญ่กับแมนมาไปอาศัยในห้องแถวอยู่ในเมืองอาศัยห้องแถวทุกอย่างมันก็นร่วมตัวอยู่ในนัแหล่ตาบุญส้มว่าจะเป็นคาเสียใจไฟบว่าจะเป็นคาเสียใจน้ำว่าจะเป็นคาเสียใจห้องแถวต่างๆมันกนระดวนแล้วแต่ว่า เข้ามาในชีวิตประจําวันของผู้ที่ดับน้ำีวิตอยู่อย่างแบบฝืดเครื่องนั่นแหละท่านผู้ชมสนั่นน,น้ามันจึงเป็นปัจจัยรักในการดํารงชีวิตถ้าหาขาดน้ํามันแล้วก็โอ้ก็ถือว่ามันกับบแม่นเรื่องง่ายได้นี่อ้าวไฟร้ายแหละท่านผู้ชมเบ้าล้ายเงยเอาเกินไปสนั่นสีมะเขารื่องเลยจะสำหรับข้าวข้าวนี่ถือว่าน้ํามันเอสซังคุณภาพสูงที่ว่าผลิตอยู่ที่ซฟัวราวนี่ขาดว่าในปี2023จะได้น้ำใส่ ตัที่ว่าก่าเดอมมีข้าวๆเกี่ยวกับเรื่องการผลิตือว่ากันน้ำมันอยู่ที่ประเทศลาวนี่ออกมาครับผููทราน้อยน้อยละคือในยะที่ผ่านมาอยูุที่แขวงเซียงควงประสิผลิตน้ำมันกระสวนออกมาในถ่ายเรือนพืษสภาพือวก่ามิดไปครับผูว่าเพิ่นผลิตออกมาจําหน่ายแต่ยูไซอันนี้เท่ากับบไรคราผูข้าวๆก็เลยบัวซามาทีจ้ามาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับผูจนกวัวจะมีขอมูลที่ชัดเจน จะสำหรับพิธีเส้นบดบันทึกความเข้าใจเพื่อความหัวมือในการศึกษาและการพัฒนาคโครงการพลังงานสีวภาพหรือว่าน้ำมันไบโอออยล์ il, ระหว่างบริษัทรัดวิสาสหกิจน้ำมันเสือไฟเลาาแต่บริษัทไกาอาเปโต้จำกัดซอกเกลีและจัดขืนในนที่6มิถุนายน2 0 2 2ที่บริษัทรัดวิสาสหกิจน้ำมันเสือไฟเล้านะครวิจันทร์รวมลงนามในเอกสารมีขืนระวัง ทานสีสังคมขวดโยธาท่านเป็นผู้มำนวยการคงบริษัทรัฐวิสาหกิจน้ำมันเสือไฟเล้าและทานซัมแมงประธานสมาคมอุตสาหกรรมและเหล็กเปลี่ยนวัฒนธรรมอเกาวีล่ามีผักส่วนที่เกี่ยวของทั้งสองฝ่ายและแขกที่ถือเสื้อเขาห่วมเป็นสักีพยญานในครั้งนี้โดยทานสิทธิศิลาเพชรประธานบริษัทซักซิทที่ปรึกษาและการขาดจำกัดผู้เดี่ยวกาวา โครงการดังกล่าวนี้เป็นโครงการหนึ่งที่สำคัญที่จะส่วยพัฒนาพื้นฐานโครงล่างของสซรปลาาในการพุทรและบบอน้าเข้าระบบเพิ่พลังงานน้ามันจากต่างประเทศหลักก็คือพลังงานน้ามันเสือไฟทีในปัจจุบันมีการขาดแคลนนักหลายสมควรเส่งการน้าเข่าน้ามันเสือไฟทั้งหมดแม่น้าเข้ามาจากต่างประเทศ1 0 0เเซโครงการพลังงานสิวภ,ภาพของพวกเฮาแม่น ในพลังงานมาจากธรรมศาสตร์สองแรงคือพลังงานจากการเผาไหม้ในพลังงานจากการมาร์กการดองถาดเราโดยการนําใส่เทคโนโลยีที่ท่านสมัยเข่าสวยในการผลิตซึ่งน้ามันที่ผลิตใดนั้นจะมีคุณภาพสูงกว่าน้ามันแอดซังธรรมดาทั่วไปพนักทีเส้นบทบันทึกนี่แล้วเพิ่นขาดว่าจะใช้เวลาประมาณ3เดือนในการศึกษาโครงการซึ่งข้อมูลและรายละเอียดต่างๆนั้น แมนก็มีครบมดแล้วเพื่อให้มันสอดคล้องกับนโยบายโครงการลงทุนแล้วก็จะใช้เวลาในการศึกษาโครงการนี้ก่อนในกําหนดเวลาสเดือนซึ่งจะมีครูห่วางานที่ดีคือบริษัทหลับวิสากิจน้ำมันเสือไฟล่าที่มีกําลังแห้งทั้งด่านการตลาดมีสร้างเก็บน้ำมันอยู่แล้วเพียงเพิ่มเทคโนโลยีเครื่องจกักรและวัตถุป,ปา้าประกอบเข้ากันก็จะเหตุให้การผลิตน้ำมันวขึ้นกว่าเกา่า สำหรับมูลค่าการลงทุนในเบื้องต้นประมาณ15ล้านดอลลา,าร์สหรัฐส่วนกำลังการผลิตแมนหนึ่ง้านิตรต่อมือแต่ในเดือนหนึ่งจะสามารถผลิตน้ำมันเพียงแต่เส้าหาวันเศรียแมนจะผลิตได้เส้าหาหล้านลิรต่อเดือนโรงงานผลิตน้ำมันในเบื้องตน้นแมนจะเอาสางเก็บน้ำมันทีบริเวณไซยุเขตเมื้องหาไซฟองนะคนวิงจันเป็นบอนผลิตก่อนโดยจะผลิตไวที่สุดแมนน้ำมันเอสซังเึิงวัตถุดิบแมนจะนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด โดยเฉพาะแมนเหลาเอตอนอที่ผลิตมาจากมันตน้นในออยขาดวาในปีโซมัสซาั่วประเทศจะได้ใส่น้ำมันเอสซังคุณภาพสูงที่ผลิตจากพลังงานสิวภาพาอยู่ในโซโปปลาอย่างแน่นอนข้อมูลยิ่งจันทร์ไม่อารัฐภูมโซบนี่ถือว่าเป็นสัญญาณข่าวข่าวที่ดีที่วงบอกให้ห้าในหาผูววาในปัจจุบันนี้ทั้งผักส่วนที่เกี่ยวของเองกับถือว่ากบับบริเนิ่งดูได้กับมีแต่ พยายงามทีจะสอกแรงพนักง,งานม่ไม่เพื่อเขามาทดแทนที่มันขาดหายไปสนั่นกระ่อถาบึงวับในการทีมาเซ็นสัญญาบทบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้เพิ่นจะมีการนาเนินง,งานไห้หรือสากรเท่านั้นที่ว่านี้ที่ว่าเป็นการหัวมือระวางเล่ากับโซเกาหลีประเทศเกาหลีก็เป็นประเทศหนึ่งทีมากบ่ลงทุนอยูุทีโซโปรบเลาโดยเฉพาะแมนการลงทุนในหลาดหล้าน,นเิเซนวาการลง,งทุนทางหยดย่านพาณนะ แน่นอนแต่หากว่ามีการหัวมือมีการศึกษาแล้วก็นาไปในการผลิตด้ตามที่เพิ่อได้ระบุมาในก็ถือว่าจะเหตให้น้ํามันแอดซั่งโดยเฉพาะแมน่นน้ํามันแอดซั่งที่มีคุณภาพสูงที่ผลิตยอยู่ลแล้วนั่นก็จะให้ผูกคนนในส้มใสย่างบวขาดบวบแค้นส่วนว่าเรื่องราคาน้ํามันนี่เข้ากับบูกว่ามันจะเป็นอนไรเนาะถ้าผูส้สมอาจจะถือบอกอว่าแพงแต่ว่าแน่นอนถ้าว่าผลิตยอยู่ในการนําเข้ามาในประเทศคาขนค่ทรงต่างๆมันกับบบอมี สนั้นมันอาจจะมีการลักษณะแบบว่าราคาจะลดลงจากการนําเขาน้ามันจากต่างประเทศเอากระโค้ไ้เพลนมีการผลิตไว้ๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการชดดีในการทีจะเสริมให้คุณภาพชีวิตในการนำลูกชีวิตอยู่ในหุคแห่งการนําใส่น้ํามันและกาไฟฟ้านี่ให้มันไลยขึ้นธรรมะส ขอบใจที่ทานติดตามฮับส้มขอบใจที่ทานกด Subscribe YouTube ขอบใจที่ทานกดติดตาม f a c e b o o k p เ g e กินน่อย Channel